บทที่ 8 อีก2 วันต่อมาท่านซิ่วใจหลังจากได้จดบันทึกเขียนเรื่องทวยเทพเซียนต่างๆมาขอร้องให้ท่านประกาศธรรมแล้ว ก็เกิดได้สติหวนกลับไปคิดนึกถึงในวันที่โกรธท่านอาจารย์ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำ แล้วหยิบหมวกคว้าไม้กระเท้าลุกออกเดินจ้ำอ้าวอ้าวออกจากวัดมาด้วยความโมโหมากแล้วไม่ได้กราบลาท่านอาจารย์เลย พอนึกถึงความผิดพลาดอันนี้ขึ้นมาได้มันช่างอับอายเขาเสียจริงๆ ทำไมถึงเป็นคนอย่างนั้นไปได้กรรมอะไรก็ไม่รู้โว้ย แล้วก็รีบจัดหาดอกไม้ธูปเทียนออกเดินทางไปเพื่อขอขมาโทษต่อท่านอาจารย์ณภูเขาจงน้ำสัว ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำพอได้เห็นหน้าก็รู้ได้ด้วยญาณจักษุทันทีว่า ท่านซิ่วใจมาคราวนี้ได้เกิดปัญญาญาณเห็นกฎธรรมชาติสัจภาวธรรมที่เป็นจริงบ้างแล้วได้ธรรมจักษุบ้างแล้ว ท่านซิ่วใจ ได้เอาดอกไม้ธูปหอมเข้าไปกราบอย่างที่แทบเท้าท่านอาจารย์แล้วได้พูดว่า กระผมต้องขอขมาโทษต่อพระคุณเจ้าด้วยครับ คือเมื่อเที่ยวก่อนนั้นกระผมได้ตกอยู่ในโมหธรรมได้เกิดโทสะโกรธท่านอาจารย์มากแล้วก็ลุกเดินออกจากวัดไปทันทีโดยมิได้ยกมือไหว้หรือร่ำลาท่านอาจารย์เลยครับมาบัดนี้กระผมได้สติรู้แจ้งทางจิตใจเห็นความจริงตามธรรมชาติตามที่ท่านอาจารย์ได้เคยเทศนาอบรมสั่งสอนชาวบ้านต่างๆไว้มากมายแล้วนั้นครับพระคุณเจ้า แล้วเป็นความจริงถ้าท่านอาจารย์ไม่ได้ทำให้กระผมสะดุ้งสะอึกโกรธในครั้งกระโน้นบ้างแล้ว ป่านนี้กระผมคิดว่าคนอย่างกระผมนี้ซึ่งมีความหยิ่งในเกียรติยศยึดมั่นถือมั่นในภูมิปัญญาของตนเองว่าเก่งกว่าชนทั้งหลายซึ่งเป็นอัตตาตัวตนโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้คงจะไม่มีวันที่จะได้มหาสติได้เร็วมากมายถึงเพียงนี้แน่นอนครับพระคุณเจ้า เหตุก็เป็นเพราะว่าถูกกามราคะครอบงำจิตใจจนหลงผิดมัวเมาบูชากามคุณมากจนเกินไปแต่ก็ยังไม่มีใครเขากล้ามาเตือนสติกระผมเหมือนอย่างพระคุณเจ้าได้คือฟาดโป้งเดียวให้กระผมสลบไปเลย พอได้สติฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วก็เกิดเปลี่ยนรูปแปลงร่างแห่งภูมิจิตเป็นคนละคนไปกันเลยครับพระคุณเจ้า ฉะนั้นกระผมมาในวันนี้ขอประวารณาตัวเองที่จะรับใช้ช่วยเหลือในการจดคัดลอกจารึกหลักธรรมคำสอนต่างๆของพระบรมครู และที่ท่านอาจารย์ได้เทศนาไว้มากมายพิมพ์แจกเป็นธรรมทานเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังๆเพื่อให้เขาได้เข้าใจสัจธรรมตั้งแต่เยาว์วัย คือความรู้แจ้งทางจิตใจเป็นเรื่องใหญ่โตของทุกๆวัยชีวิตคน จะได้ไม่เสียเวลาในชีวิตจะได้มีประโยชน์แก่โลกสืบไปอีกหลายร้อยชั่วอายุคนบ้างครับพระคุณเจ้า โอ อมิตาพุทธ เป็นความจริงทีเดียวครับ กระผมมีอายุ 70 ปีจึงได้สติรู้ตัวว่า เรานี้มองดูชีวิตในอดีตซึ่งถอยหลังกลับไปอีก 69 ปีที่ผ่านมานั้น มันช่างผิดพลาดไปหมดเลยครับ ฉะนั้นวันนี้กระผมขอโทษด้วย ขอให้กระผมได้สำนึกบาปสารภาพความจริง ความเลอะเทอะของชีวิตเสียบ้าง และคงจะสบายใจดีครับพระคุณเจ้า มีปรัชญานักการเมืองโบราณเขากล่าวไว้ว่า ถ้าพบคนจริงแล้วอย่าพูดเท็จ ถ้าพบคนเท็จแล้วอย่าพูดจริง บัดนี้กระผมก็ได้มาพบคนจริงแล้ว เช่นอย่างพระคุณเจ้านี้เองครับ ฉะนั้นต่อไปนี้ขอให้กระผมได้ระบายความจริงออกมาเสียบ้าง จะได้สบายใจ และเผื่อจะเป็นคติธรรมสอนอนุชนรุ่นหลังๆบ้าง คือเมื่อสมัยแห่งอดีตชีวิต ถ้าสายตาของกระผมได้พบเห็นภาพมารต่างๆ เข้ามายั่วยวนเข้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนหรือหนังสือเรื่องกามลามก หรือจะเป็นคนจริงๆ เช่นพวกที่แหวะหน้าอก ถกขาอ่อน อวดตะโพก หรือนุ่งน้อยห่มบาง บางจนแนบชิดติดรูปทรง มองเห็นนวลเนื้อไปเกือบจะทั่วสรรพางกายต่างๆ เพื่อแสดงเพลิงกำหนัด ตามโลกิยสมัยอย่างนั้น ถ้าเอาหลักธรรมะเข้าไปจับมาแยกธาตุดูแล้ว ชวนให้คิดไปว่า คงจะเป็นที่ชาติก่อนๆเขาไม่ค่อยจะได้เคยทำบุญทำทาน ด้วยพวกผ้าผ่อนบ้างละกระมัง จึงทำให้มาเกิดในชาตินี้ ดูช่างยากจนขัดสนพวกเสื้อผ้าเสียจริงๆ กำหนอ เมื่อตาของกระผมได้มองเห็นมาร หมายเหตุ คำว่ามารทางคัมภีร์ฝ่ายเต๋า เซียนฤาษี โยคี เชน หรือชัยนะ พราหมณ์ชั้นสูงต่างๆก็แปลความหมายเหมือนกัน คือไม่ใช่เพียงแต่ผู้หญิงเป็นมารฝ่ายเดียว ผู้ชายที่หลอกลวงทำลายคุณธรรมความดีงามของผู้หญิง หรือทำลายผู้มีศีลมีธรรมทางนี้แล้ว ก็คือจอมมารหัวใจเช่นกัน ผู้บัญญัติศัพท์ทางศาสนาเขามีความยุติธรรม โดยธีรทาส เมื่อตาของกระผมได้มองเห็นมารเข้ามายียวนเข้าทีไรแล้ว จิตก็ชวนให้คิดปรุงแต่งไปในทาง มีแต่เร้ามนัสเร้าตัณหา พาปั่นป่วนจิตเกิดทุกข์ เพราะว่าอยากจะให้ได้เสพกาม ซึ่งในบางครั้งมันช่างร้ายกาจมาก พอหน้ามืดขึ้นมากันแล้วจะเห็นลูกเขาหรือเมียใคร มันช่างดูสวยงามไปหมด จิตเคลิบเคลิ้มเผลอสติ นึกว่าเป็นของเราไปเสียอีกด้วย เมื่อจิตตกอยู่ในภาวะเช่นนี้ ศีลธรรมจะฟังกันไม่รู้เรื่องแล้ว พอได้เสพกามนั้นตามความต้องการแล้ว จิตก็บรรเทาความทุกข์จากนรกที่มีจิตกระสับกระส่ายสงบลงไปบ้าง ผ่านพ้นไปได้เพียงชั่วพักหนึ่งๆก่อนเท่านั้นเอง แล้วก็มาเร่งรีบกินบำรุงบำเรอด้วยอาหารสดข้าวเนื้อนมไข่ต่างๆนานาเพื่อที่จะกระตุ้นให้ร่างกายแข็งแรงแล้วจิตก็หวนกลับไปเกิดกามตามเดิมนั้นอีกเป็นวัฏฏะที่เกิดดับที่วนเวียนอยู่แต่ในกามภพเป็นอย่างนี้เองตลอดมาตั้งแต่วัยหนุ่มจนถึงวัยแก่และกระผมยังคิดว่ามนุษย์ในโลกนี้ที่ตกอยู่ในหลุมของเพลิงกามราคะครอบงำจิตไว้มากนั้น ส่วนมากก็จะหนีไม่พ้นในภาวะดังกล่าวมานี้บ้าง เป็นกรรมของสัตว์โลกที่ปลงกามไม่ตก แล้วถ้าเกิดเป็นบาปกรรมกรรมนี้จะตกอยู่ที่ใครเป็นต้นเหตุก่อนหนอ เป็นความจริงอีกอย่างหนึ่ง พอได้เสพกามตามกิเลสมารมากเข้าไปแล้วก็ต้องก่อกรรมคือการสร้างมนุษย์ให้เกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ต้องเป็นห่วงผูกคอ ขยายความเพิ่มเติม แล้วการทำให้ลูกแท้งตายไปนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าบาปกรรมหนักคือยักษ์ฆ่าคน ข้าพเจ้าขอแนะนำว่าต้องหาวิธีควบคุมกำเนิดควบคุมอาหารพวกเนื้อนมไข่กินพืชผักแทนให้มากๆจะได้ลดกามให้เบาลงป้องกันไว้ก่อนไม่ใช่คอยแต่จะรีดลูกออกหรือกินยาฆ่าลูกให้ตายชาติหน้ากรรมจะซ้ำเติมหนักขึ้นไปอีกไม่มีวันจบกันเลยกรรมมากนา ต้องคุมกำหนัดก่อนคุมกำเนิดโดยธีรทาส แล้วก็ต้องเป็นห่วงผูกคอเป็นวัฏฏะทุกข์รับกรรมคือหน้าที่เที่ยวเสาะแสวงหาอาหารเครื่องใช้ไม้สอยสิ่งต่างๆเอามาให้พวกเขาอย่างชีพจนอยู่ได้คิดดูแล้วกรรมมีแต่วันบวกและวันคูณเพิ่มพูนแต่พันธะให้หนักอยู่ในวัฏฏะสงสารยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เฮ้อ หันไปมองดูห้วยหนองคลองบ่อบึงที่เคยมีพวกกุ้งหอยปูปลาอันอุดมสมบูรณ์ต่างๆนั้น บัดนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ถ้าจับมันได้ก็เป็นต้องฆ่ากินกันจนหมดนาข้าวก็สูญพันธุ์ไปต้นไม้ในป่าไม่ว่าจะเป็นไม้ดีหรือไม้เลวหรือจะเป็นต้นใหญ่ต้นเล็กก็ต้องตัดเอามาเผาผลาญเป็นเชื้อเพลิงไปเกือบหมด แล้วบ้านเมืองก็ต้องรับกรรมร่วมร้อนระอุฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลพืชผักผลไม้ก็ไม่งอกงามข้าวในนาก็ปลูกไม่ขึ้นข้าวในยุ้งก็ไม่พอที่จะแบ่งกันกิน พอนานไปนาก็ต้องขายบ้านก็ต้องจำนำเพราะว่ากามกิเลสมารมันมายั่วยวนเป็นเหตุทำให้วิบัติเป็นส่วนมากไป เมื่อสมบัติเงินทองหมดไปแล้ว กามก็บังคับตัวต้องให้เที่ยวเสาะแสวงหาหนักยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกมากมาย ทีแรกๆก็หาอย่างมีศีลมีธรรม เมื่อหามาได้ไม่พอกับจำนวนคนกินก็ต้องหาอย่างหมดสัตว์ขาดศีลใช้มายาเล่ลิ้นลมลวงหลอกไถคดโกงเอาทุกวิถีทางอยู่ในตัวเองเพราะว่ากรรมวิบากมันบังคับตัวทีนี้โรคเส้นประสาทโรคโทสะจิตก็เริ่มจะเกิดมาเป็นเพื่อนอยู่คู่กับชีวิตอีกด้วยแล้ว หันไปมองดูโลกที่ต้องทำสงครามกันไปปล้นบ้านชิงเมืองเบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตซึ่งกันและกันเหตุก็เกิดจากตัวกามนี้เอง ฉะนั้น ถ้าจะระงับสงครามก็ต้องแก้เงื่อนตัดปมดับที่เหตุ คือดับที่กามนี้เสียก่อนสันติภาพอันถาวรจึงจะมีหวังเกิดขึ้นมาได้นานบ้าง แล้วถอยหลังกลับมามองดูกายเนื้อของมนุษย์เราอีกทีว่าเกิดมาได้อย่างไร แล้วดำรงอยู่ได้อย่างไร ได้พบว่าบิดามารดาของเราท่านร่วมกันก่อสร้างให้เราเกิด แล้วเราเจริญเติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะอาหารจนร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์จนเกิดกามราคะก็เพราะอาหาร ทำจนจิตใจไม่สามารถควบคุมกามให้อยู่ในขอบเขตได้คือดับกามไม่ลงก็เพราะอาหารเป็นเหตุใหญ่ ถ้าท้องหิวอาหารมากขาดแคลนพวกอาหารมากกามไม่เกิดหรือจะเกิดขึ้นได้ยากมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงนิยมฉันอาหารมื้อเดียวและถือมังสวิรัติหรือเจอีกด้วยเพื่อลดความกระตุ้นของกามราคะโดยธรรมชาติ เมื่อมาจับจุดมันได้แล้วฉะนั้นผู้ที่จะบำเพ็ญเพียรทางจิตฝึกฝนสมาธิจิต ทำวิปัสสนากรรมฐานต่างๆเพื่อระงับดับทุกข์โลภะโทสะโมหะนั้น ถ้าไม่สนใจควบคุมที่อาหารอีกด้วย ดับที่อาหารอีกด้วยคือหลีกเลี่ยงพวกอาหารประเภทกระตุ้นโทสะจิตกระตุ้นกามราคะเช่นพวกไขมันสัตว์เนื้อนมไข่ต่างๆ ถ้าไม่สนใจหลีกเลี่ยงให้เบาน้อยลงบ้างกันแล้วจิตใจที่จะสงบจากกามนั้นยากมาก จะดับโทสะจิตได้ยาก และวัฏฏะสงสารและกรรมสืบเนื่องกับพวกสัตว์ต่างๆที่จะทำให้ขาดตอนลงได้นั้นยากมาก การศึกษาธรรมจะไปไม่ค่อยตลอดได้ดี การปฏิบัติธรรมจะเป็นหมันไป การประกาศธรรมะจะเหนื่อยเปล่าๆเป็นส่วนมากไป ถ้าไม่สนใจจับที่เหตุนี้ก่อนเป็นอย่างนี้โลกวุ่นวายยุ่งเหยิงเพราะกามตัณหาเป็นเหตุครับพระคุณเจ้า ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำยิ้มยิ้มเห็นว่าท่านซิ่วใจได้ธรรมจักษุแล้ว กรรมที่ท่านได้ก่อสร้างกรงเอาไว้ขังกายเนื้อในบ้านนั้นดูแล้วยังจะต้องรับหน้าที่เป็นผู้แบกหามไปอีกนาน ส่วนวิญญาณนั้นท่านพบทางออกจากกรงขังได้บ้างแล้ว จึงได้พูดว่าขอให้ท่านซิ่วใจจงตั้งใจจดจำคติธรรมของฉันสืบเอาไว้ให้ดีๆเมื่อยังไม่สามารถหลบหลีกออกจากกองเพลิงได้แล้ว จงเอาดอกบัวปลูกลงไปในกองเพลิงนั้นเสียเลย จงเอาบ้านเป็นห้องปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จงเอาบุตรภรรยาข้าทาสบริวารเป็นพุทธบริษัท จงอย่ากระทำบาปทั้งปวงพึงยังบุญกุศลให้ถึงพร้อม จงทำลายอุปาทานในเบญจขันธ์จิตว่างปัญญาจะผ่องใส แล้วประตูอริยมรรคจะไปทางไหน ท่านซิ่วใจ พอได้จดสโลกจบลงแล้วก็ได้กราบท่านอาจารย์ที่ให้คติธรรมอีก3 ครั้ง ด้วยความปิติซาบซึ้งในรสพระธรรมความรู้แจ้งทางจิตใจ และเห็นทางแสงสว่างยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกในการที่จะมีชีวิตต้องเผชิญโลกในวัยชราสืบไป ความคิดวิตกกังวลต่างๆได้กวาดออกไปจากจิตใจ ภูเขาใหญ่แห่งอัตตาตัวตนได้พังทลายลงไปมากมายอย่างมหาศาลในวันเวลานาทีนี้แล้ว สาธุ ธรรมะดับเพลิงทุกข์กายใจ ธรรมะคุ้มครองโลกให้สงบสันติสุข สาธุ